แช่น้ำ ขึ้นได้ไหมเดี๋ยวติด อยู่ตรงนั้นเด้อรีบขึ้น นั่น วัวลงในน้ำเหมือนควายเลย <laughs> โอ้โห ลงน้ำได้ด้วยเหรอไม่กลัวน้ำเลยวัวนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไม่กลัวเลย ขึ้นมาแล้ววันนี้เราก็มาดูวัวอีกแล้วเพื่อนๆชาวบ้านเลี้ยงวัวข้างทางอีกแล้วเพื่อนๆวันนี้มาอีกแล้ว มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่น้องเพื่อนฟ้าครึ้มมากวันนี้สองวันแล้วเมื่อวานก็ฟ้าครึ้มวันนี้ก็ฟ้าครึ้ม เหมือนฝนจะตกน้องเพื่อน นี่ ยังข้างทางเหมือนเดิมน้องเพื่อน วันนี้ ฝูงวัวฝูงใหญ่เพื่อนนี่ ภาพอาจจะดูมัวมัวนิดหนึ่งน้องเพื่อนเพราะว่า อากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะตอนนี้ฝนลงเม็ดมาแล้วเพื่อน ฝูงวัวกำลังเดิน อยู่ข้างทางเนาะ รถวิ่งไปวิ่งมาน้องเพื่อนเราต้องหลบรถอยู่ ตอนนี้เรายืนถ่ายกลางถนนเพื่อน วัวอยู่ข้างทางเนาะเรายืนตรงข้างหน้าไม่ได้เนาะเพราะว่า เดี๋ยววัวจะตกใจ
เหม็นอะไรวะ
นู่นหอยเตรน ตรงนี้อะไรอ่ะ วัวเยอะมากเลยเพื่อน นู่น แถวยาวเลยเพื่อนๆนี่เป็นแถวยาวเลยวัวเยอะมาก เกือบสุดทางเลยตรงนี้สุดเกือบสุดทั้งป่าเลยยาวมากเพื่อน วัวเดินเป็นแถวเลยเพื่อนข้างถนนเนาะ นู่นไปถึงนู่นแล้วข้างหน้าแถวหน้าอยู่นู่น คนเลี้ยงอยู่นั่นนเพื่อน โอ้โห วัวเยอะจริงๆเลย ทำไมเยอะขนาดนี้ รถจะมาอีกไหมเนาะเรายืนอยู่ข้างทางนี่เดี๋ยวรถจะมาอีก เดินไปใกล้วัวไม่ได้นอนเพื่อนเพราะอยู่ขอบถนนมันเล็กๆเพื่อน วัวเดินขอบขอบถนนตรงนี้ เราเดิน ไปใกล้ไม่ได้เดี๋ยววัวตกใจเพื่อน กลัวรถวิ่งมาเดี๋ยววัวตกใจ แต่เดินไปกลางถนนเนาะเราต้องค่อยๆระวังนิดนึงเพื่อนเดี๋ยววัวตกใจ โอ้โห ให้ รถมาอีกแล้วรถมาอีกแล้วตอนนี้ โอ้โห พอแล้วพอแล้ว รถเยอะช่วงนี้รถเยอะ เป็นช่วงวันหยุดเนาะเพื่อนๆรถเยอะ ถ่ายยากนิดนึงเนาะนู่น ลงลุยน้ำกินน้ำกินหญ้าในน้ำก็มีฝั่งนู้น โอ้ย ลงน้ำได้ด้วยเหรอ นู่นอยู่ในน้ำ มองไม่ค่อยชัดเลยเพื่อนตอนนี้โอ้โห เกือบจมทั้งตัวเลยลงไปได้ไงอ่ะวัวลงน้ำเพื่อน วัวลงแช่ในน้ำเลยเพื่อนตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งเนาะ นั่น ลงกินหญ้าในน้ำเพื่อนอยู่ฝั่งนู้น กินหญ้าในน้ำ วัวกินหญ้าในน้ำแล้วตอนนี้ เป็นบรรยากาศโอ้โหเดินลุยน้ำตอนกลางตอนเช้านั่นเพื่อนตอนกลางวันเนาะตอนนี้ ไม่ใช่ตอนเช้าเพื่อนตอนบ่ายแล้วตอนกลางวันแล้ว โอ้โหลงแช่น้ำ ขึ้นได้ไหมเดี๋ยวติด อยู่ตรงนั้นเด้อรีบขึ้น นั่น วัวลงในน้ำเหมือนควายเลย <laughs> โอ้โห ลงน้ำได้ด้วยเหรอไม่กลัวน้ำเลยวัวนี้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไม่กลัวเลย ขึ้นมาแล้ว เดินไปแล้วเพื่อน โอ้โห เยอะมากเลย วัวเยอะมากเพื่อน นี่ เป็นบรรยากาศชาวบ้านมาเลี้ยงวัวข้างถนนอีกแล้วเพื่อนๆ นั่นกำลังจะขึ้นทางแล้วนี่นู่นจะขึ้นแล้วนู่น ฝั่งข้างหน้ากำลังจะขึ้นถนนแล้ว โอ้โห มันเป็นแถวยาวเนาะ มันเยอะนะ เป็นขอบขอบทางเพราะว่าไม่มีที่เลี้ยงเพื่อนๆชาวบ้านเลยต้องมาเลี้ยงตรงนี้ อาจจะดู ห่างนิดนึงอาจจะดูไกลนิดนึงนั่นเพื่อนไม่ค่อยชัด ถ่ายยากนิดนึงเนาะเพื่อนๆเพราะว่า เป็นเวลาช่วงรถวิ่งพอดีนั่นเพื่อนช่วงนี้ ช่วงวันหยุดยาวเพื่อนๆรถก็เลยเยอะนิดนึง เกือบจะถึงวันที่จะต้องกลับไปต่างจังหวัดไปทำงานบางคนก็ต้องกลับไปแล้วเพื่อนๆรถก็เลย เยอะนิดนึงเพราะว่าชาวบ้านทยอยกลับไปน้องเพื่อนไปทำงานตาม เมืองใหญ่น้องเพื่อน ชาวบ้านที่เดินทางกลับมาบ้านนอกพยายาม รีบเดินทางไปทำงานแล้วช่วงนี้รถก็เลยเยอะนิดนึงเราถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าต้องหลบรถน้องเพื่อน เราถ่ายข้างทาง ต้องวิ่งหลบรถไปมาไปมา <laughs> วัวก็จะอยู่ข้างทางนะเพื่อนก็เลยต้องถ่ายแบบนี้ บาง บางส่วนก็อยู่ในป่าแล้วตอนนี้ เยอะมากเลย โอ้ เราขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ เพราะว่ารถเยอะเพื่อนๆถ่ายยาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจให้ช่องวิถีชีวิตบ้านนอกด้วยนะครับเพื่อนๆ ให้เราได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ นำบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ บางส่วนก็เข้าไปในป่าแล้วตอนนี้เพื่อน นู่น ฝั่งนู้นก็เดินข้างทางไปนู่นเพื่อนเยอะแล้ว เยอะมาก